ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ รับหน้าที่คุยกับท่านตอบปัญหาให้ท่านและนำเรื่องราวที่ท่านเสนอแนะ แล้วก็บางครั้งเราก็คุยเรื่องราวให้มันกับคล้องจองกับวันเวลาและสถานการณ์ อย่างเวลานี้ วันนี้วันที่ 16 เมษายน หลายท่านเดินทางกลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพื่อเข้าที่ทำงาน หลายท่านกำลังเดินทางอยู่ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย นะฮะแล้วก็กลับมาทำงานด้วยกำลังใจพลังใจที่เข้มแข็งโดยมีครอบครัวทางบ้านหนุนหลังอยู่ ผมได้คุยให้ท่านฟังเรื่องของ คำว่าครอบครัว ของมนุษย์สัตว์และพืช ว่ามันมีความผูกพันกันอย่างไรโดยเฉพาะ มันก็เป็น ศัตรูพืช ชนิดเดียวกันโรคเดียวกันแมลงเดียวกัน เราจึงต้องปลูกพืชหมุนเวียน ในแง่ของมนุษย์ เราก็จะต้อง ไม่แต่งงาน กับสายเลือด ที่ใกล้ชิด นะพี่น้อง หรือญาติใกล้ๆกันนั้น ก็มักจะหลีกเลี่ยงที่จะแต่งงานกัน แต่ถ้าเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างนี้ก็ยังพออนุโลมนะ หรืออย่างบางทีเรา เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า เราก็กลัวยีนด้อย นะโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่พึงประสงค์มันจะเกิด หรืออย่างกรณีของ เราเลี้ยงไก่ ไก่มันเป็นสัตว์ไม่ใช่มนุษย์ นั้นมันไม่รู้เรื่อง นะแม่ไก่กกลูกไก่ออกมานะครับสายเลือดมันเอง พอเลี้ยงโตแล้ว เป็นไงอ้าวโตแล้ว มันก็เป็น หนุ่มเป็นสาว พอมันเป็นหนุ่มขึ้นมามันไม่รู้ มันก็ผสมกับแม่ตัวแม่อีก อย่างเนี้ย เรียกว่าผสมสายเลือดชิด มันก็จะเกิดยีนด้อย ด้วยเหตุนี้เขาถึงบอกว่าเอาเวลาที่นั่นก็ไปอุ้มพ่อไก่จากบ้านนู้นมานะเพื่อ มาผสม อันนั้นก็จะทำให้สภาพทางพันธุกรรมนั้นมันแข็งแรง นี่ก็คือความหมายสำคัญของคำว่าครอบครัวแต่ถ้าเป็นมนุษย์นอกจากทางสายโลหิตแล้ว มันยังต้องมีความรักความผูกพันอะไรอีกหลากหลายชนิด ทีนี้มนุษย์ทุกคนเกิดมาก็เกิดมาแล้วไง ถ้าเป็นสมัยก่อนเพลงมาร์ชก็บอก เกิดมาแล้วต้องตายพัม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 ก็ว่ากันไป <laughs> แต่ว่า ถ้าพูดกันทางพุทธเราก็บอกว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป หรือบางคนอาจจะบอกว่าเกิดแก่เจ็บตาย ก็เป็นไปตามวงเวียนชีวิต วงจรชีวิต นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อตอนเด็กๆก็จะมีโรคอย่างหนึ่ง แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่เยอะ เป็นรุ่นหนุ่มรุ่นสาว โอกาสจะเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บเสียชีวิต ก็ค่อนข้างยาก แต่ไม่ใช่ไม่มีก็มี นะฮะหรือ กรณีของ เริ่มเข้าสู่วัยกลางคน โรคภัยไข้เจ็บก็จะอีกอย่าง จนกระทั่งสูงอายุ คราวนี้แหละครับ เขาก็จะเรียกว่า ผู้มีประสบการณ์ทางโลก โลกสระโอลอลิงกอไก่ ในขณะเดียวกัน ก็เป็นผู้มีประสบการณ์ทางโรคภัยไข้เจ็บ อย่างทิดบ้วนบางประมา ก็อยู่มาทุกวันทุกวันคือผมมีปรัชญาว่าผมทำวันนี้ให้ดี พรุ่งนี้มันเป็นอดีตที่ดีมะรืนมันต้องดีแน่ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ถ้าถามว่าผมวางแผนไกลไหมผมวางแผนไกล ปีนี้เป็นปีแห่งอะไร และอีก3ปี5ปีผมจะทำอะไรผมจะวางแผนแบบนี้ นะฮะ แต่ว่าอยู่มาแป๊บเดียว ก็แก่ซะแล้ว เวลาแก่ ทำไมมันป่วยง่ายกว่าตอนเด็กๆหรือหนุ่มๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเพราะความเสื่อมถอยทางสังขาร ต้นไม้เหมือนกันครับ โรคบางอย่าง เป็นเฉพาะ ตอนเป็นเด็ก อายุเยอะแล้วไม่เป็น เช่น โรคเน่าคอดิน ที่ภาษาฝรั่งเขียนว่า damping off D A M P I N G O F F เนี่ย damping off เพราะกล้าทานตะวันกล้าถั่ว กล้าพริกกล้ามะเขือ กล้าพืชต่างๆ ถ้าในดินมีเชื้อโรค นะฮะแล้วก็ใน บางครั้งมีโรคติดมากับเมล็ดพันธุ์ พอต้นกล้าต้นเล็กๆได้รับความชุ่มชื้นสูงประกอบกับมีโรคอยู่แล้ว มันก็จะเน่า ตรงรอยต่อระหว่างดินเขาเรียกเน่าคอดิน มันก็จะเป็นโรคในวัยเด็ก พอโตขึ้นมาเริ่มรุ่นหนุ่มรุ่นสาวหน่อยแต่พืชก็ยังเจริญเติบโตได้ดีก็ยังแข็งแรง จนกระทั่งวันหนึ่ง ต้นไม้ย่างเข้าสู่วัยชรา ก็หมายความว่า เจอโรคภัยไข้เจ็บ เกิดขึ้นเยอะแยะ ทีนี้ถ้าคนปลูก ไม่ได้หมั่นตัดแต่ง นะครับ ต้นไม้ต้นไหนก็จะแก่อายุเยอะ เช่น ต้นไม้ต้นหนึ่ง กิ่งมันแห้งตายมาเอาตัวอย่างขนุน นะครับหรือตัวอย่างพืชอะไรก็แล้วแต่มะนาวส้ม ตายจากยอดมานะแล้วเราไม่ตัดแต่งดักหน้าไม่กำจัดโรคออกไป นานไปมันก็ตายทั้งต้น จำปี ปลูกไว้ ปรากฏว่าโรคที่รุนแรงมากของจำปีคือแอนแทรคโนส มันจะกินจนกิ่งดำลามไปหมดถ้าเราไม่ตัดแต่ง มันก็จะ ลามถึงลำต้นแล้วที่สุด ก็ตาย ต้นไม้บางต้น จะมีแมลง มาเจาะ มากัดที่ผิววางไข่แล้วแมลงก็จะเจาะชัยเข้าไป ไหนครับเข้าไปทำลายในต้นถ้าเยอะๆก็ถึงตาย นะครับเพราะฉะนั้น การที่ ต้นไม้ต้นหนึ่ง สมมติต้นไม้ชนิดเดียวกันสองต้น อายุเท่ากัน แต่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวของต้นไม้เนี่ย ไม่เท่ากัน เหมือนคนครับ คนหนึ่ง เกิดมาพร้อมกัน วันเดือนปีเกิดเดียวกัน แต่วันนี้ คนสองคน ถ้าเอามายืนเทียบกัน คนนี้ทำไมยังดูหนุ่ม คนนี้ทำไม ดูแก่เหลือเกิน อันนั้นนะครับ มันเกิดจากการดูแลสุขภาพที่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น วันนี้ผมก็จะมาบอกท่านว่า ท่านสำรวจสิครับ ต้นไม้ใกล้บ้านท่าน มีต้นไม้สูงอายุไหม ถ้ามี เปลือกมันร่อน กิ่งมันแห้ง สำรวจดูไหม โคนต้น มันมีปลวกแอบกินอยู่หรือเปล่า นะและวันหนึ่ง ลมพัดมาแรงๆนะมันก็จะล้มคลืนลงมานะครับการล้มคลืนลงมานั้นเพราะว่า รากต้นผุหมดแล้ว อย่างนี้ถ้าเห็นต้นไม้เริ่มมีใบแห้งมีอะไร สำรวจดูอ้าวมีปลวกอยู่ตามต้นด้วย อย่างนี้เราก็ต้องรีบเอาฟิโปเนก50ราดเลย นะครับแต่ถ้าหาไม่ได้ไม่รู้จะสั่งซื้อที่ไหนไม่รู้จะขายที่ไหน ก็ติดต่อที่ @BUAN 2494 @BUAN 2494 เราก็จะเป็นสื่อกลางให้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยนะ เวลาแก่หนังเหี่ยว นะครับเขาก็จะมีครีม บำรุงผิวหนังให้ชุ่มชื้น เอาครีมมาทา ต้นไม้บางต้น นะที่ผิวของลำต้นของกิ่ง มียางไหล ยางไหลก็มีเชื้อราหลายชนิด มารบกวน นะครับเราก็ต้องเอา สารป้องกันกำจัดเชื้อรา นะครับ อย่างเช่น <coughs> เทนนิว เอาไป ผสมน้ำตามอัตราส่วนแล้วก็ไปป้ายไปทาให้กับกิ่งไม้เหล่านั้นด้วย เพราะฉะนั้นมนุษย์คนสัตว์เหมือนกันหมด สัตว์ตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น แม่ไก่ ไก่ไข่ พออายุเริ่มเยอะเขาเรียกไก่แก่ เขาจะต้องปลดออกจากเล้า เพราะถ้าอยู่กินอาหาร สิ้นเปลืองเท่าเดิมแต่ การให้ผลผลิตลดลง แต่มนุษย์พอแก่ เราไม่ปลด ไม่ใช่ว่าแก่แล้วปลดออกไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นพืช ถ้าได้รับการตัดแต่งกิ่งอยู่เป็นประจำทุกปีทุกปีทุกปี กิ่งใหม่นั้น จะเป็นกิ่งหนุ่มกิ่งสาวเขาเรียกกิ่งเยาวภาพศัพท์คำนี้ ท่านที่ใช้รู้สึกจะเป็นอาจารย์ฉลองชัยเป็นผู้ริเริ่มนะครับ กิ่งเยาวภาพ ยกเว้นไผ่ ไม่ว่ากิ่งไหนเป็นอย่างไรจะมีอายุเท่าต้นแม่ เพราะฉะนั้นวันผู้สูงอายุท่านไปดูแลผู้สูงอายุที่บ้านดีแล้ว ก็ต้องฝากท่านว่าช่วยดูแลต้นไม้ที่สูงอายุด้วย ว่าเขามีวิถีชีวิต เป็นเช่นไรนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็นพรีแอมสาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ รายการ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร